เส้นสมองเป็นเกาะใหญ่ ปลายเส้นชีวิตเป็นโซ่เหมือนพวงองุ่น สวัสดีค่ะ พี่บีโหราพยากรณ์บุคคลใดที่มีเส้นสมองเป็นเกาะใหญ่ จะต้องระมัดระวังความคิดนะคะ ความคิดผิดตัดสินใจผิดพลาดที่จะนำความเดือดร้อนมาให้กับ ตัวเองนะคะทำความเดือดร้อนให้กับครอบครัวตัวเอง อาจจะเป็นสาเหตุที่ใหญ่มาก ที่จะทำให้ชีวิตในช่วงนั้นลำบากมากเลยก็ได้นะคะ ขอเขียนเป็นภาพตัวอย่างนะคะ เพราะว่าลายมือนี้ เคยให้เป็นดวงครู แต่ก็ตอนนี้ไม่ได้เก็บภาพนั้นไว้แล้วนะคะ ซึ่งอยากให้เป็นวิทยาทานความรู้ไว้นะคะ ถ้าเราเจอเส้นลายมือแบบนี้ไม่ว่ากับเราเองกับลูกหลานคนที่เรารักนะคะ ก็จะได้คอยตักเตือนกันนะคะ เพื่อเพื่อจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในชีวิตค่ะ และเส้นสมองที่เป็นเกาะใหญ่แบบนี้จะทำให้เจ้าชะตามีความคิด ความเครียดวิตกกังวล แล้วก็มีอาการปวดหัวได้ หรือว่าได้รับความกระทบกระเทือนทางด้านศีรษะ หรือเกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะได้ด้วยค่ะเส้นชีวิตที่เป็นพวงองุ่นซ้อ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 นกันเป็นโซ่นะคะ เมื่ออายุเดินถึงเส้นชีวิตในช่วงนั้น จะทำให้เจ้าชะตาประสบปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัส เจ้าชะตาเอาลายมือให้ดูในช่วงจังหวะชีวิตอายุที่มีเส้นที่พุ่งขึ้น นั่นหมายถึงว่าช่วงที่มาดูนะคะ เจ้าชะตารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่สุดนะคะ มีเงินมีทอง ได้รับเงินทองเยอะมากในช่วงนั้น แต่ด้วยความที่พี่หมอบีเป็นหมอดูที่ไม่ได้ทายดวงหรือเอาใจใครนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทายให้ร้ายจนเจ้าชะตาวิตกกังวลไม่เป็นอันทำอะไร แต่เมื่อเราเห็นหนทางข้างหน้าไม่ใคร่ดีนัก หรือจะมีอุปสรรคปัญหาใหญ่ ด้วยความรักและเมตตาที่มีต่อกัน เจ้าชะตาเป็นน้องที่สนิทกันนะคะ แล้วมีความเคารพศรัทธาซึ่งกันและกัน ก็จึงกล้าที่จะทำนายแล้วก็ตักเตือนล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าการทำนายอนาคตที่ไม่ใคร่ดีสักเท่าไหร่ในขณะที่ชีวิตเจ้าชะตารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่สุดเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ พี่หมอบีจะยึดหลักเมื่อเห็นสิ่งใดจงทำนายสิ่งนั้น ไม่ว่าจะ เป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะคะ เรื่องดีก็จะเร่งให้เจ้าชะตาขวนขวาย เรื่องร้ายก็จะไม่พูดให้เจ้าชะตาจิตตก แต่ให้ตั้งรับปรับแก้ดวงชะตาในพื้นดวงค่ะ เพื่อให้ผ่อนจากหนักเป็นเบา และเมื่อเส้นอายุของเจ้าชะตาเดินถึงเกาะที่ปรากฏขึ้นก็เกิดเหตุไม่ใคร่ดีต่อชีวิตเจ้าชะตาจากการตัดสินใจคิดผิดพลาดนะคะทำให้เสียเงินเสียทองเป็นหนี้เป็นสิน นะคะ แต่ทุกวันนี้เจ้าชะตาก็สามารถตั้งรับปรับแก้จนสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคมาได้ค่ะ